TROGON เกาะสวรรค์ เฮ้ย นี่มันแผนที่เกาะสวรรค์นี่หว่าทำไมยกมาใส่ใน skin ได้ครับเนี่ย ไอ้กลมๆนี่น่าจะหลังคาโรงงานใช่ไหมเหลืองๆนี่ก็เคนไง มีตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่หน้าโรงงาน ไอ้หอคอยนี่ก็ตรงโรงเก็บเครื่องบินแน่ๆ เหมือนเป๊ะ ส่วนข้างล่างนี่อะไรครับ พร้อม ice wall ฉากที่คุ้นเคย นี่มัน ice wall เมืองพีคนี่หว่า มีป้ายโฆษณากับโรงเรียนด้วย ก็เป็น skin ปืน TROGON ที่ออกแบบได้แหวกแนวมากนะครับ ยกแผนที่เกาะสวรรค์มาใส่บนปืนเฉยเลย แม่ถ้าเป็นแบบนี้อนาคตผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีแผนที่ทะเลทรายแผนที่แดนชำระบาปเข้ามาแน่ๆ ใช่ไหมครับ ส่วนค่าสถานะที่ใส่มาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ บวก reload สอง บวกลั่นหนึ่ง ลบแม่นยำหนึ่ง ก็ทั้งรีลูกเร็วแล้วก็ยิงลั่นด้วยนะฮะ ถือว่าผ่านอยู่ แต่กิจกรรมที่เขาเอาปืนนี้ไปใส่ไว้เนี่ยผมว่าเกลือแน่นอน คือกิจกรรมแบบนี้ชอบเอาของรางวัลใหญ่มาล่อไว้ชิ้นตรงกลางนะครับ แต่เวลาสุ่มจริงอ่ะปืนไม่ออก ออกแต่โทเค็น ไหนดูซิใช้เท่าไหร่ ถ้าจะเอาปืนก็ต้องมี หนึ่งร้อยยี่สิบ โทเค็น ถ้าเอา ice wall ก็อีก สามสิบ โทเค็น อ่ะวันนี้ผมเอา สองชิ้นนี้ละกันนะครับ ส่วนของอย่างอื่นไม่ค่อยน่าสนใจเลย ในส่วนของการสุ่มนะครับ ผมก็ใช้วิธีเดิมก็คือกดสุ่มทีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร รัวยาวไปเลยนะฮะ ก็ใช้เวลากดอยู่หลายนาทีเหมือนกัน สรุปว่าไอ้ปืน TROGON เนี่ยไม่ออกมาเลยนะครับ ice wall ก็ไม่ออก คือไม่มีของรางวัลอะไรในตู้ออกมาเลย จะมีก็แค่โทเค็นล้วนๆ ก็เลยต้องเก็บโทเค็นให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน แล้วก็เอาไปแลกปืนกับ ice wall นะครับ รวมแล้วกิจกรรมนี้ผมใช้เพชรไปทั้งหมด สามพันสามร้อยหกสิบ เพชร หรือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าตีกลมๆก็ หนึ่งพัน บาทนั่นแหละนะครับ มีทอนนิดหน่อย ก็เรียกได้ว่าราคาสูงพอสมควรเลยนะฮะ นี่นะครับ ดูปืนเวลาถือกระบอกใหญ่มาก อันบักเอฟอ่ะ เหมือนเอาโมเดลเกาะสวรรค์จำลองมาไล่ยิงคนยังไงก็ไม่รู้ แค่ขนาดก็กินขาดแล้วนะครับ ในส่วนความสามารถของปืนนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่มี reload สองลั่นหนึ่งใส่มาใน TROGON นะฮะ แต่ถ้าเราจะเอาเฉพาะลั่นหนึ่งอย่างเดียวอ่ะ ก่อนหน้านี้มันเคยมี skin อาร์ จี บี อันนี้ออกมาทีหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ที่ได้มาจาก Booyah Pass ที่กลายเป็น skin rare ไปแล้ว แต่อันนี้มันจะเป็นลั่นหนึ่งแม่นสองไงอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมีอันนี้อยู่แล้ว จริงๆไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ เพราะว่าสิ่งที่ผมมองว่ามันจำเป็นสำหรับปืนลูกซองอ่ะก็คือความลั่นนะครับแต่ถ้าอยากสุดก็คงต้องจัดแล้วแหละ เพราะอันนี้มัน reload สองยังไงก็ระยะประชิดได้เปรียบกว่าอยู่ดีนะครับ ส่วนอันนี้ก็ ice wall เกาะสวรรค์ที่ได้มานะครับ ก็เป็นโซนเมืองพีคมีป้ายโฆษณาแล้วก็ต้นไม้นิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปดูเล่นจริงกันเลยนะครับ ยืนถือหน้าล็อบบี้ยังอันใหญ่ขนาดนี้ ใส่ลงไปเล่นจริงเนี่ยจะอันขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ วันนี้ลงกันที่ map ทะเลทรายนะครับ ช่วงนี้ใน rank ก็จะตึงๆนิดนึง เพราะว่าเพิ่งรีไปนะฮะ ตึงตั้งแต่ rank Plat rank Di เลย มาดูกันว่าวันนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับ ลงกันที่จุดรวมพล โอ้โห ใครเนี่ยมาเป็นแก๊งเลย มองด้วยตาผมว่าน่าจะประมาณ สามสี่ ตี้อ่ะ ขอหาปืนก่อน ปืนอะไรก็หยิบหมดนะตอนนี้ trogon น่าจะฟาร์มยากหน่อยถ้าคนลงเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวฟาร์มกับคนแทน เจอเหยื่อ ล่าเลย มาดิน้อง รออยู่ เอา นึกว่าจะขึ้นบ้าน วิ่งหนีซะงั้น มานี่เฮ้ย ไปไหนอ่ะ นี่แน่ ปืนก็มีวิ่งหนีทำไมพ่อหนุ่ม มาทางนี้แจ็คกี้ นั่น ยังไม่ได้ขาดคำ นี่แน่ ยิงตีผมทำไมไม่รู้เรื่อง ช่วงต้นเกมก็จะมึนๆหน่อย ลงกันเยอะจัด ไปไหนพ่อหนุ่ม อันนี้น่าจะตีใหม่หรือเปล่า เขาอยู่คนละทิศ เดี๋ยวก่อนอื่น ตรงไปตู้เจ๊ก่อน เจ๊เจ๊บัตรทองใบหนึ่ง ชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนนะครับ เผื่อว่าล้มมันจะได้สลับกันดึง มาไงจ๊ะ อุ้ย เอ้า ลาก่อย
Easy.
Triple kill.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ซ้ำด่วนอย่าให้รอด เฮ้ยแจ็คกี้ มี trogon นี่ว่า ขอเลย อ่า แลกกัน หาตั้งนาน มาอยู่ที่แจ็คกี้นี่เอง สงสัยเพิ่งเก็บได้ตอนโดดลงมาเมื่อกี้นะครับ และนี่ก็คือ skin ใหม่ trogon เกาะสวรรค์ เป็น skin ที่ออกแบบได้แหวกแนวมากนะครับ เมื่อคุณไม่รู้จะทำ skin อะไรขาย คุณก็เอาเกาะสวรรค์มาย่อส่วนแล้วก็ใส่เข้าไปในตู้สุ่มเลยสิ อย่าลืมตั้ง rate ให้มันออกยากๆด้วยนะ คนเล่นเนี่ยจะได้เกลือๆ <laughs> ส่วนอีกอันที่ได้มาก็เป็นไอวอลนะครับ มองด้านหลังเนี่ยก็จะเรียบๆ เหมือนหนังสือเหมือนกันนะ พอมองด้านหน้าเนี่ยก็เป็นอาคารโรงเรียนเมืองพีคนะครับ ด้านบนเป็นป้ายโฆษณา แต่เหมือนทีวียังไงก็ไม่รู้ คุ้มไหมเนี่ย สองชิ้น หนึ่งพัน ผมว่าคุ้มนะ ใครคุ้มก็รู้ๆกันอยู่ คงไม่ต้องพูด และใครมาชุบชีวิตอะไรครับเนี่ย แสงแยงตาดีเหลือเกิน ทันไหมเนี่ย ชุบจะเสร็จแล้วด้วย โอ้ ไม่ทัน ภารกิจนายสำเร็จแล้วสินะ ชุบเพื่อนเสร็จวิ่งเลย วิ่งไวซะด้วยพ่อหนุ่ม กลับมาคุยกันก่อน ไปไหนอ่ะ เปิดกล่องเหรอ นายของยังไม่พร้อมใช่ไหม วันนี้เรามีอะไรจะให้ ใบกระสุนเนี่ยแหละจะให้ มีเยอะแจกไม่อั้นซะด้วย ลาก่อยไข่ต้ม ไข่ต้มต้องกินกับน้ำปลาพริกนะ หรือไม่ก็แม็กกี้พอได้อยู่ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ AirDrop ข้างหน้านะครับ เหมือนจะมีคนเก็บอยู่ วิธีดูก็คือใน minimap อ่ะ มันจะเป็นหลอดขาวๆโหลดอยู่เห็นป่ะ อ่ะ อย่างเงี้ยแปลว่ามีคนยืนอยู่ใกล้ๆนะครับ อุ้ย เขาก็เห็นผมนี่ว่า จะเข้าไปแบบเนียนๆซะหน่อย คงไม่ได้เนียนแล้ว ยิงขนาดนี้ รู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลอง วิโอ้ สภาพ ไปอย่างหงลงอย่างแมว เออ สวยแจ็คกี้ มันต้องงี้ดิ นี่ดูด้วย นี่ใคร นี่แจ็คกี้ตัวชุบนะ พกร้านติดตัวมาด้วย ร้านเจเวอร์ชันพกพา อ่ะ เอาใหม่นะ เมื่อกี้ประมาทไปหน่อย ช่วงนี้ re-rank มันก็จะตึงๆหน่อยนะครับ ต่างคนก็ต่างอยากขึ้น rank เอาละได้โอกาสแก้ตัวอีกรอบ หาปืนก่อน ปืนอักมานี่เลย ยืนทำไรหนุ่ม ลาก่อย เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้นี่ว่า หุ้ย สวยแจ็คกี้ แลกกันไป รอเลือดพี่แป๊บไอ้น้อง มาละจ้า ข้างหลังน่าจะเพื่อนคนเนี้ย ก่อนอื่น เอา trogon มาก่อน ฟาร์มตั้งนานมาแย่งอย่างนี้ได้ไง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เพื่อนเขายังอยู่นี่หว่า ถอยไปนู่นแล้ว ผมว่าเดี๋ยวก็น่าจะชุบกันขึ้นมาอีก พอเพื่อนล้มเขาถอยไปตั้งหลักเลยนะ ไม่วิ่งเข้ามาใส่ โอเค reset ใหม่ อย่างน้อยก็ได้ trogon กลับมา
Okay.
แล้ววันนี้วงกลับมาจบที่จุดรวมพลอีกแล้ว ไม่ไปไหนเลยใช่ไหม ข้างหน้าคนหนึ่ง
cooldown อยู่
ผมว่าเกมมันจะตึงด้วยนะ ผมมาอยู่สักกลางวงเลย
ค้นหาและทำลายเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย บนป้อมเหรอ มีเสียงข้างบนคนหนึ่ง ไปก่อนได้เปรียบ ยิงมันอยู่นะ skin นี้ ผมว่าความลั่นก็พอๆกับไอ้ปืน อาร์ จี บี ที่เคยใช้นะครับ แต่ว่ามันได้เรื่องรีลูกไว มีเสียงเท้าแจ็คกี้ ระวังเด้อ เสียงใกล้มาก ใครแว้นรถ
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
เฮ้ย มาไงหนุ่ม ขังตัวเองเหรอ นี่เดี๋ยวเจอโหมดระเบิดพี่ไอ้น้อง แน่ รู้อีก โดนทุกเม็ด โดนตัวเองเนี่ยทุกเม็ด ที่มันแคบ ยิงยังไงก็โดน เฮ้ย ระวังนะแจ็คกี้โดนอะไรอ่ะ แม่นี่มันบรรยากาศสมัยลงแรงมาก่อนเลยนี่หว่า ตึงจัดมาทุกทาง ข้างบนก็มี บันเทิงจัด จริงๆเราอยู่ในนี้ปลอดภัยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ยิง มันต้องวิ่งหา
ค้นหาและทำลายเลย
แคมป์ป้อมเหมือนน้องลาก่อย ไอ้ข้างบนนี่ก็เดือดจริงเว้ย เฮ้ย หลังเข้า ไอ้ดิวเก มาจากไหนก็ไม่รู้คนนี้ ผมกำลังเล็งว่าจะขึ้น ไอ้ข้างบนหอคอย มันมีคนยิงอยู่ เดี๋ยวเราแอบขึ้นไปลอยน่าจะได้ ตามมาแจ็คกี้ ขอขึ้นไปนัวด้วย น่าสนุก สไปเดอร์แมนมาละจ้า เอ้า ล้มอย่างนี้ ลาดดิ เฮ้ย จะชุบป๋อ ไม่ชุบหรอก หมดตี้ <laughs> ไปละจ้า ขึ้นมาลาดเขาแค่นั้นแหละ ยิงกันตั้งนานไม่ตายสักที วงเริ่มบีบแล้วนะครับ ทางขวามีคน แม่ที่แคบๆแบบนี้เหมาะกับการเทลูกซอง บนบ้านก็มี เฮ้ย หลายทางเกิน ระวังนะแจ็คกี้ อุ้ย วิลาสินี บัตรทองใบหนึ่งเจ๊ อุ้ย หลายทางเกิน มาไม่หยุด คนมาเหลือเยอะ แล้ววงเริ่มเล็กด้วยไง หาเหลี่ยมก่อน วงบีบแล้ว
ค้นหาและทำลายเลย
สวย เหลือสามคน เฮ้ย เอาแจ็คกี้ อุ้ย
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng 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 neng.
ยิงล้มแล้วว่ะ แต่หลังเข้า โอ้ พลาดเลย ไอ้แก๊งนี้ผมบอกไปทีแล้วนี่ว่า ชื่อคุ้นๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่ะ ยังไงครับ จังหวะนี้ ตัวตัว ขามบ้านต่อง ปะทะนักรบกลางทุ่ง เรียบร้อย โอ้ ตึงจริงอะไรจริงนะครับ ลงแรงช่วงรีซีซั่น สนุกสนานกันไป แต่ปืนนี้ใช้ดีนะครับ trogon เกาะสวรรค์ ตอนเล่นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันรีลูกกลับมาได้ไวกว่าเดิมนะฮะ ความลั่นเนี่ยก็โอเค บวกลั่นหนึ่ง ยิงศัตรูได้ตายไวแน่นอน เหลือก็แค่ราคานะครับ ที่แพงพอสมควร เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะสุ่มหรือว่าจะผ่านนะฮะ